สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้มาพบกันวันอาทิตย์นะครับพี่นะใครที่มีเวลาว่างวันนี้นะครับผมนะอยากจะชมพระเครื่องสวยๆนะพระเครื่องที่ดีนะแล้วก็มีคุณภาพนะก็ต้องฝากไว้กับช่องของเพชรพิจิตรนะครับผมนะพระเครื่องเนี่ยมีหลากหลายราคานะครับพี่นะต้องบอกก่อนนะครับว่าการจับจ่ายใช้สอยในการที่จะเช่าหาบูชาพระเครื่องเนี่ย บางคนก็ชอบพระเครื่องหลักร้อยชอบพระเครื่องวัดใจบางคนก็ชอบพระเครื่องแบบดูง่ายๆนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีหลากหลายช่องทางในการเลือกซื้อเลือกหากันนะฮะสำหรับผมเองเนี่ยผมก็มีหลายช่องนะในการเลือกหาในการเลือกซื้อในการเลือกที่จะลงนะเพราะว่าพระที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะมีทั้งพระที่อ่าดีพระไม่ดีนะพระอ่าพูดง่ายๆก็คือก็ไล่ตามลำดับเกรดของราคาพระมาเท่านั้นเองนะก็วันนี้ก็มีพระที่ผมคัดนะถ้าเป็นช่องของผมก็จะเป็นพระคัดนะถ้าเป็นช่องอื่นก็อาจจะเป็นช่องของอ่าพนักงานลูกน้องคนอื่นแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็เมื่อวานก็รับเข้ามาหนึ่งคนแล้วก็ ได้ลงคลิปไปแล้วนะสำหรับ พนักงานคนใหม่นะฮะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมนะที่ติดตาม เพชรพิจิตรนะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกับการเจ็บป่วยครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าขอบพระคุณจริงๆนะฮะเจอลูกค้าที่เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันตลอดมานะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระเครื่องกันนะพี่นะเดี๋ยวเริ่มจากองค์แรกกันก่อนเลยนะอันนี้จะเป็นไพลีพินาศ อันนี้เรียกว่าหนึ่งในตองอูก็ว่าได้นะพี่นะ เพราะว่าปกติแล้วนะผมเจอไพลีพินาศเนี่ยผมจะเจอแบบตัดช่อ องค์นี้ไม่ตัดนะฮะองค์นี้ไม่ตัด อันนี้จะมีสองอย่างนะก็จะเป็นพิมพ์ บัวเหลี่ยมกับบัวแหลมนะ อันนี้ไม่ไม่ตัดช่อนะ หักมาจากก้านช่อเดิมๆเลยนะอย่างเงี้ยนะ อันนี้เดิมเลยนะอย่างกับยอดธงเลย สวยเดิมนะครับอันนี้นะสวยเดิม มีสองพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์บัวเหลี่ยมกับบัวแหลมนะอันนี้ก็น่าจะเป็น อ่าอันนี้น่าจะเป็นบัวบัวเหลี่ยมนะ เห็นไหมดินไทยเนี่ยตามซอกเนี่ยนะ เนี่ยดินไทยตามซอกอ่ะ แล้วก็เม็ดน้อยๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยคือ พวกเม็ดขี้เบ้านะพี่นะเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดขี้เบ้าเนี่ยเม็ดแร่ พระเดิมนะได้เดิมนะแบบนี้นะได้เดิม อืม บางองค์ผมอาจจะ บอกราคาบางองค์อาจจะให้ทักเข้ามานะพี่นะแต่ถ้าบอกราคาแล้วเนี่ยผมลดไม่ได้นะฮะ พระเล่นกันหลายหลายตังค์เนี่ยเห็นไหมตามซอกเนี่ยดินนะฮะดินไทยนะดินไทย เดิมเดิมนะเดิมเดิม เดิมมากครับพี่นะอันเนี้ยพระเดิมเดิมเลยแต่สวยเลยนะ อย่างนี้เอา เอาสามพันเจ็ดนะเอาสามพันเจ็ดนะเอาสามพันเจ็ดแบ่งปันเบาๆ นี่ อันนี้หล่อโบราณ หลวงพ่อ เจ้าสัวนะหลวงปู่บุญ <coughs> ขออภัยนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเจ้าสัวนะ พระหล่อที่ผมเล่นเนี่ยบอกเลยว่าผมเล่น พระหล่อที่เป็นพระหล่อดินไทยมีสองเหรียญนะเหรียญเจ้าสัวนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับของนะหรือว่าของช้าของตกหล่น แจ้งเข้ามานะครับผมนะผมก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับพี่นะเพราะว่า ตรวจสอบจากผมอย่างเดียวไม่ได้นะคือต้องตรวจสอบที่ไปรษณีย์ด้วยนะฮะ สวยทั้งคู่นะสวยทั้งคู่ อ่าเจ้าสัวนี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> อ่าเจ้าสัวคู่นี้นะเอาองค์ละนะพี่นะ เอาองค์ละสามพันนะเอาองค์ละสามพันนะ มันมันแล้วแต่ต้นทุนแต่ละครั้งด้วยนะฮะตดแล้วแต่ต้นทุนแต่ละครั้ง เอาองค์ละสามพันถ้าสวยต้ององค์แรกถ้าสวยต้ององค์แรกราคานี้ผมขอไม่ลดนะครับพี่นะซื้อพ่วงก็ไม่ลดนะครับผมนะซื้อพ่วงกันก็ไม่ลดนะฮะ <coughs> หลวงพ่อทับวัดทองนะ เนื้อเมกสิทธิ์แท้ๆเลยนะเนื้อเมกสิทธิ์นะ อืม องค์ละห้าพันนะพี่นะองค์ละห้าพันนะมีสององค์นะ องค์ละห้าพัน เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แท้ที่บอกบอกว่าเลยว่ามันหายากมากนะพี่นะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะ นะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะหลวงพ่อทับวัดอนง หลวงพ่อทับวัดอนงนะวัดทองก็จะเป็นพวกพิมพ์ปั้นนะหลวงพ่อทับวัดอนงนะ เอาราคาเท่ากันนะฮะ นี่อันนี้เป็นพระกริ่ง เมฆสิทธิ์นะพระกริ่งเมฆสิทธิ์อันนี้เอาเจ็ดพันแล้วกันนะพี่นะ เอาเจ็ดพัน ผมบอกเลยว่าเจ็ดพันนี่เดินซื้อตามตลาดพระนี่ไม่ไม่ได้แน่นอนนะฮะไม่ได้แน่นอน แล้วเป็นพระดีมีคุณภาพไม่ใช่พระอ่าเขาเรียกอะไร ไม่ใช่พระแบบ ไร้เกรดอะพี่นะไม่ใช่พระแบบไร้เกรดอะคือเกรดคุณภาพของพระของเราเนี่ย เราคัดอยู่แล้วนะในช่วงของเช้าของช่องเพชรพิจิตรนะฮะ เอาเจ็ดพันนะฮะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์นะหิ่งหิ่งเลยนะ อ่า หิ่งหิ่งเลยเหรียญหลวงปู่ศุกร์ อันนี้เอาสองพันบาทนะพี่นะเอาสองพันบาทนะ สวยๆนะสวยๆ ห่วงเชื่อม อันนี้เป็น ชิ้นเงินนะเป็นชิ้นเงินดูง่ายดีนะชินราชใบเสมาเนี่ยนะ ดูง่ายจริงๆนะไม่ใช่ว่าแกล้งบอกว่าดูง่ายนะแต่พระดูง่ายจริง ชินราชใบเสมา กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะพิษณุโลกนะผมนะ เอาสี่พันนะเอาสี่พันชินราชใบเสมา เป็นชิ้นเงินแท้นะอันนี้เป็น ห้าชายนะห้าชาย ห้าชายองค์นี้เอาสี่พันห้านะครับผมสี่พันห้า แบ่งเบาๆนะ ปกติผมจะไม่ได้บอกราคาหรอกครับนะแต่ว่าช่วงนี้ เหมือนร่างกายเราต้องการพักผ่อนนะนะก็อยากจะ อยากจะพักผ่อนหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า ลูกค้าจะได้ รู้ราคาไปเลยนะ แต่ก็จะมีบางอย่างบางองค์นะฮะที่ที่ที่บางทีแบบมีมีกรอบมามั่งมีอะไรมามั่งเงี้ยนะก็อาจจะไม่ได้ บอกในเรื่องของราคาครบทั้งหมดนะฮะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะ ดูง่ายดีนะเขียวปีเลย หลวงพ่อทบวัดชมแดนนี่เอา เอาสามพันห้าเหมือนกันนะเอาสามพันห้านะแบ่ง อันนี้เป็น นางพญานะดูง่ายดีนะ นางพญาดูง่ายดี เอาพันเจ็ดนะพี่นะ เอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท พระกลิ่งนะสำริด เดิมๆหิ่งๆเลยนะแบบนี้นะ นี่เดิมๆหิ่งๆเลย ผมบอกเลยว่าพระผมในเนื้อสำริดคือเนื้อสำริดนะ พระพวกนี้ผมตั้งใจคัดอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นพระสายที่เรา ชอบอยู่แล้วด้วยนะ นี่มาเหตุส่วนนะ ชิ้นเงินนะชิ้นเงิน เอาสี่พันบาทนะฮะเอาสี่พันบาท บอกเลยว่าเป็นเนื้อชิ้นเงินแท้นะฮะ อ่าอันนี้เป็นสมเด็จนะ เป็นวัดเกตอกตันนะลงลักลงชาติไว้นะฮะ อ่า อย่างนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท จอบใหญ่โอ้โห จอบนี่ดีมากนะพี่นะที่อยู่ในองค์ในในกรอบเนี่ยนะเพียงแต่ว่าติดเลี่ยมมาเท่านั้นเอง แต่บอกเลยว่าโคตรสวยนะ หิ่งหิ่งเลยนะเขาเลี่ยมเงินมานะเลี่ยมเงินมา ดูพระหล่อโบราณต้องต้องส่องแบบนี้ไว้ก่อนนะครับพี่นะ เนี่ยองค์เนี้ยโคตรคุ้มเลยนะไปถึงใช้งานได้เลยนะ อย่างเงี้ย เอาสี่พันห้านะพี่นะเอาสี่พันห้าคุ้มมากๆนะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะสังเกตดูนะฮะเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย จะชัดทุกองค์เลยนะ เม็ดหลังหูนะ มีทุกองค์นะมีทุกองค์ตามที่ผมเล่นเนี่ยนะมีทุกองค์ นี่ พระอันนี้ไม่มีห่วงนะอันนี้ไม่มีห่วง สวยนะพี่นะผมบอกเลยว่าสวยกว่าสวยกว่าใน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 คลิปเยอะนะในคลิปเยอะ นี่ สี่พันห้านะเอาสี่พันห้านะราคานี้ผมไม่ได้มีมาบ่อยนะครับพี่นะ อ่ะสมเด็จเนี่ย ลึกเลยนะอย่างลึกเลย เห็นไหมให้ดูความลึก อืม อย่างนี้สองพันบาทนะเอาสองพันบาท อย่างนี้แย่งกันแน่นะองค์นี้นะแย่งกันแน่เอาสองพันบาทนะ อืม องค์นี้ก็สมเด็จนะ อันนี้ก็เอาสองพันบาทเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเหมือนเกศบัวตูมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง เป็นเหมือนเกศบัวตูมนะดูดูด้านหลังนี่ สมเด็จนี่เราก็เล่นแค่เก่าแค่หุ่นทรงรูปทรงดูดีนะพี่นะ ก็น่าจะวัดได้เพราะว่าเรา ไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดนั้นนะ เอาสองพันบาทนะสมเด็จนะ อ่าเดี๋ยวมาดูหลวงพ่อปลายวัดกำแพงนะสภาพไม่ใช้งาน หลวงพ่อป่ายเนี่ยเส้นซุ้มจะขาดนะเส้นซุ้มจะขาด อ่า เส้นซุ้มเนี่ยเส้นซุ้มด้านเนี้ยจะขาด ผมบอกไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกทีทีละสเต็ปไปนะเส้นซุ้มจะขาด เขาจะบอกว่า อ่าคอพอก อ่าจะมีคอพอก อันนี้เดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลย ให้ดูแบบไล่สเกลแบบอย่างนี้นะ อ่ะนี่ สวยๆนะสวยๆเลย องค์นี้เอาสามพันห้านะเอาสามพันห้าแบ่งปันกันไปเนาะ อ่ะองค์นี้เป็นพระปิดตานะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเอาเอาสองพันนะเอาสองพัน ไม่ต้องถามว่าเก่าไหมนะฮะ เจาะรูกันน้ำให้หรือให้หลวงพ่อออกมาช่วยอ่ะเจาะให้ให้หลวงพ่อออกมาช่วยนะ หลวงปู่เอี่ยมเก่าจัดนะเอาสองพัน อันนี้ signature เลยวันนี้นะหลวงพ่อทบ ยุคต้นนะยุคต้น รักแท้ดูง่ายนะฮะรักแท้ดูง่าย หลวงพ่อทบยุคต้นนะ หลวงพ่อทบยุคต้นเนี่ยเอาสี่พันนะพี่นะเอาสี่พันราคานี้ลดไม่ได้นะฮะ ตะกรุดแท้นะตะกรุดแท้นะ เพราะว่าเล่นเป็นหมื่นอยู่แล้ว แบ่งให้ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะเป็นพระปั๊มนะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่ผมมีมาประมาณสามองค์นะพี่นะบอกเลยนะ เอาความจริงพูดกันเลยนะว่ามีมาสามองค์นะ อืม เอาสามพันห้านะเอาสามพันห้า อ่าขุดสระนะ ขุดสระ เอา เอาเอาพันห้าแล้วกันนะขุดสระเนี่ยเอาพันห้านะ เนื้ออย่างกับบางขุนพรหม อย่างกับวัดระฆัง อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะ หลวงพ่อหลวงพ่อทองนะ วัดเขากบ หรือหลวงพ่อสุขวัดโพไซทอง ผมค่อยจะจำสลับกันนะสองเกจิเนี่ยนะจริงๆ เขาจะขึ้นอยู่ในหัวตลอดเวลาเห็นพระรูปทรงแบบเนี้ยนะ อย่างเงี้ยเอาสี่พันแล้วกันนะพี่นะเอาสี่พันนะฮะ เอาสี่พัน เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมนะเก็บเงินปลายทางได้นะสำหรับคนที่ซื้อขายกันอยู่เป็นประจำเนาะ อันนี้ก็เป็นพระกริ่งนะสำริดนะ พระกริ่งนี่ผมยอมจริงๆนะหลายพิมพ์มาก อืม องค์นี้เอาห้าพันนะพี่นะเอาห้าพัน พระกิ่งเนื้อสำริดนี่ ต้องหลักหลายพันอยู่แล้วพี่เพราะว่าเป็นสำริดแท้นะผมมีสององค์นะเนี่ยสำริดแท้ๆเลยนะ นะ อันนี้ชินราช ชินราชอ่าอินโดจีนนะ หล่อไม่ค่อยสวยนะหล่อไม่ค่อยสวย หล่อไม่ค่อยสวยแต่ออกก้นนี่เป็นออกเหมือนสำริดเงิน อ่าก้นนี่ออกเหมือนเป็นสำริดเงิน หล่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าดู ดูดีนะทรงรูปร่างลักษณะพระนะเอาสองพันพอนะเอาสองพัน นี่ขี่เม่นหลวงพ่อปานฮะเห็นไหมพวกลาดินลาอะไรเนี่ยขึ้นเลยนะ สนิมน้ำหมักเหมือนกันนะฮะ เขาบอกว่าพวกเนื้อดินเนี่ยก็มีสนิมน้ำหมักเหมือนกันนะอย่างเงี้ย ดูง่ายพี่องค์เนี้ยนะดูง่ายหักหรือเปล่าเนี่ยนะ หักหรือเปล่า หักนะหักนะ หักนะผมพูดความจริงเลยนะหักแตกตรงนี้นะฮะแต่ซ่อม อ่าเดี๋ยวเราจะหาว่า ส่งพระหักให้เนาะ บางองค์ถ้าเห็นเนี่ยพูดเลยพี่นะไม่มีการที่จะ พอพอเห็นว่าหักปุ๊บเอามือมาปิดปั๊บอย่างเงี้ยนะใครก็ไม่รู้แหละนะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ผมต้องให้ทุกคนเห็นแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าความชัดเจนเนี่ยผมนั่นจากนั่นให้ทุกคนเห็นแล้วซื้อขายพระกับผมเนี่ย ไม่ต้องกลัวฮะว่าจะโดนโกงหรือจะอะไรยังไงผมหาพระไม่เจอบางทีพระมันกองทับกันมันมีหลายคนพี่ มันมีลูกน้องเข้ามาทำงานด้วยนะที่บ้านเนี่ยนะผมผมมีพนักงานอยู่สองคนแล้วนะตอนเนี้ยนะ บางทีอ่ะ พนักงานผมเนี่ยผมเอาพระวางไว้เนี่ย ก็ยกพระผมเอาไปปนรวมก็อย่างอื่นพนักงานไม่เท่าไรแล้วหลานผมนี่นะ หลานผมที่มาทำพระเครื่องด้วยเนี่ยนะ โอ้โหมั่วสุดๆหยิบถาดนั้นไปวางถาดนี้พี่ต้องเข้าใจนะฮะพระมันมีจำเป็นจำนวนหมื่นองค์เป็นหมื่นองค์นะที่บ้านเนี่ย ที่เหมามาแล้วยังไม่ได้คัดก็เอาไปรวมกับไอ้ที่คัดแล้วโอ้มัวกันไปหมดเลยทีเนี้ยกว่าผมจะหาพระเจอหาพระไม่เจอเนี่ยผมคืนเงินเลยนะผมคืนเงินเลย ผมส่งเงินคืนพร้อมกับพระ พระหนึ่งองค์ด้วยซ้ำถาม เออถามก็ไม่ได้เนาะเขาก็ไม่รู้จักกันอีกเนาะถามคน คืออยากให้ ทุกคนรู้ดีอยู่ว่าเวลาที่ผมหาพระไม่เจอเนี่ยผมแถมพระองค์หนึ่งไปแล้วก็ ให้เงินในจำนวนที่ท่านโอนมานะคืนนะ พระ อาจจะไม่ได้หายอาจจะไม่ได้ขายแต่อาจจะอยู่ในอันนั้นแหละนะแต่เป็นหาไม่เจอนะอย่างนี้เอา เอาสามพันบาทนะเอาสามพันบาทผมถือว่าราคานี้ถือว่าโคตรถูกมากๆพี่นะราคาอย่างนี้ต้องมีหมื่นต้น บินหักซ่อมมาเนี่ยต้องมีหมื่นต้นๆอยู่แล้วนะฮะเอาสามพันบาทนะมันดูง่ายจริงๆนะ อ่ะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะหรือว่าสนใจพระเครื่องชุดนี้นะอยากจะได้นะอ่า ใครที่จะจับจะจองนะก็ ต้องโอนเงินค่าพระนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎตามกติกาที่เราเคยมีเคยบอกกันไว้เนาะก็เราก็เล่นไปกันไปตามนั้นนะใครที่เคยซื้อขายกับเพชรพิจิตรก็รู้ดีนะตอนนี้ก็มีช่องใหม่ อ่าบ้านพระสมเด็จนะบ้านบ้านพระสมเด็จ เก้าเก้าเก้านะฝากไว้ด้วยนะบ้านพระสมเด็จเก้าเก้าเก้าเลขเก้านะ บ้านพระสมเด็จเก้าเก้าเก้า ก็ อ่ามีพนักงานมาช่วยทำนะเพราะว่าตอนนี้สมเด็จผมเยอะนะผมก็เลยเอาพนักงานเข้ามานะรับพนักงานเข้ามาหนึ่งหนึ่งคนแล้วนะเมื่อวาน ก็เริ่ม เริ่มเป็นที่อ่ารู้จักนะ เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วนะ กับคลิปของอ่าบ้านพระสมเด็จนะ ก็จะเป็นอันนี้นะ บ้านพระสมเด็จนะ อันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับผมนะ บ้านพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะ ก็จะมีแต่พระที่เป็นพระสมเด็จนะฮะใครที่ชื่นชอบพระสมเด็จก็ติดตามช่องนั้นไว้ได้นะ ผมก็จะมีพระสมเด็จสวยๆนะ ราคาถูกๆลงไปให้กับทุกท่านนะ แต่ถ้าพระแบบคัดหัวกะทิจริงๆเลย อย่าลืมช่องนี้นะเพชรพิจิตรนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากพระชุดนี้ไว้ในวันอาทิตย์วันนี้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ